Pearrykid ทีวี
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่ม Baby TV 3 กันนะคะแล้วก็ชุดน้อง Baby TV 3 กันนะคะ คือน่ารักมาก เราสั่งมาจากจีนแต่คือแบบไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังฮิตอยู่หรือเปล่านะคะ คือแบบสั่งมาจากจีนก็เลยนานความจริงเราสั่งนานแบบนานมากแล้วจนลืมเลยว่าเราสั่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะอันไหนก็ดี เราว่าแกะ ตัวก่อนนะคะ ชุดไปที่หลังล่ะ ใครอยากซื้อก็เป็นกล่องแบบนี้นะคะ เราอยากได้ทั้งหมดเลย แต่ยกเว้น3ตัวนี้นะทุกคนยกเว้น3ตัวนี้ไม่ชอบเลย3ตัวเนี้ย แต่ถ้าเป็นตากิ้งก็ได้อยู่แต่ถ้าตาโกดนี่ขายเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นข้างล่างตัวเนี้ยเอาหมดเลย นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแกะหรือว่าเป็นกระต่ายหรือว่าเป็นช้างเนี่ยเอาอยู่แล้วไม่ขาย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหมูหรือว่าตัวอันนี้แล้วก็ตัว secret ก็คืออาจจะขาย นะคะ แต่ secret อะเราเห็นคนได้เยอะนะทุกคน แต่ไม่รู้นะคะจะมาแกะ นี่คือเราอยากแกะมาก เพิ่งมาส่งวันนี้ นะคะ ทุกคนค่ะ ได้ secret หรือเปล่าเนี่ย ฉีกไม่ขาด เพราะว่าปกติเราฉีกแบบนี้ใช่ปะเราจะได้แบบ เราจะได้ ฉีกแบบหมดเลยแต่อันเนี้ยฉีกไม่หมดอ่ะ โอ้ ถุงใหญ่มากอะ ทุกคนถุงใหญ่มากเลยอะ แบบไม่เคยเห็น กล่องสุ่มอะไรแบบที่ใหญ่อลังการแบบนี้คือมันใหญ่มากเลยนะจริงๆใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะ <laughs> อีกนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูก่อนนะว่า เป็นตากลิ้งหรือตาโกด อุ้ยทุกคน เหมือนเป็นตากลิ้งเลยอะทุกคนตากลิ้ง ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้มันกลิ้งได้ อาจจะใช่ เราจะมาลอง ฉีก ไม่ขาดด้วย อุ้ยแก โชคหลายอ่ะ แกโชคหลายอ่ะ แกแต่ตะกิ้งนะ ตะกลิ้งนะ ได้อยู่นะแล้วบอกว่าถ้าเกิดเป็นตะกลิ้งไม่ขายค่ะ อุ้ย ค่ะ ทุกคนน้องน่ารักมากตัวใหญ่เริ่มเทิมมาก เราได้ตัวที่เราไม่อยากได้ แต่แม่เราชอบนะคะเราก็ไม่ขายค่ะ และเราก็ชอบด้วย แต่ประเด็นอุ้ยกดการน้องน่ารักมากแต่ประเด็นคือ มันเป็นตากลิ้งไง แต่ถ้าเป็นตากดนี่ขายอยู่แล้วค่ะ ทุกคนน้องมันน่ารักมากเลยอ่ะ แต่อยากได้น้องกระต่ายอะทุกคน เสียดายอะ ไม่เป็นไรหรอกน่ารักเหมือนกันเลย ขนแบบปุยปุยอุ้ยขนแบบปุยปุยเลย ทุกคนแต่หน้าน้องน่ารักมากเลยนะ แบบ เดี๋ยวถ้าวีซีมาไม่อันอยู่แล้วต้องซื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าไม่น่ารักก็อาจจะไม่ซื้อนะ <laughs> แต่วี3น่ารักจริงทุกคน เราชอบมากอะแล้วมือน้องน่ารักมากเลยนะทุกคนเห็นไหมแบบ คือน่ารักมาก น้องมีเท้าด้วย <laughs> น่ารักอะ ตะกลิ้งนะ แบบตะกลิ้งเฉยๆ เราชอบมากนี่นะทุกคนการ์ดน้องน่ารักมากนะคะแล้วเขาก็จะแถม อันนี้มา เป็นสีชมพู ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นสีขาวหรือไม่ก็สีดำเพราะว่า เราเป็นสีนะ แต่เป็นชุดน้องค่ะใครอยากซื้อชุดน้องนะคะก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีชุดให้น้องเลือกนะคะ เรานะคะอยากได้ชุดนอนแล้วก็ชุดเบบี้ดีนะ แล้วก็ชุดเนี่ย แล้วก็ชุดนี่มีเบบี้ดีจิ๋วๆอยู่แต่แม่เราอยากได้อย่างนี้อย่างเดียวนะคะมาดู แบบ ว่า อยากได้ ทำไม ได้ตัวนี้ ได้ชุดนี้ ทุกคนคือเราจะบอกว่าเราใส่ชุดเสร็จแล้วนะ น่ารักนะ น่ารักอะ อุ้ยทุกคนแก้มเป็นดอกไม้ด้วยลืมสงสัยเลย เราต้องสุ่มตา สุ่มลิ้น แล้วก็สุ่มตัว แล้วก็สุ่มแก้มนะคะ คือมันเยอะมากเลย I love you I love you I love you ชอบแบบน่ารักมากเลย มันน่ารักสุดๆเลย แต่ถ้าเกิดได้ตัวที่กระต่าย ก็คือจะไม่ขายเลยสาบานว่าไม่ขาย คือหูอ่ะ มันอลังการมากอ่ะ หูอ่ะทุกคนดูดิ หูอ่ะมัน หูมันเท่าอะไรนะ มันเท่าหัวอันหนึ่งอะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแพรก็ขอลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะ กดหัวใจให้น้องแพรด้วยนะ หัวใจแบบนี้นะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามให้น้องแพรด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 ทำไมน้องไม่พูดอะทุกคน บ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับบ๊ายบาย